ทำบราวนี่ในหม้อหุงข้าวง่ายๆกินกันสูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ แต่อร่อยมากๆเลย แล้วก็ใช้วัตถุดิบในการทำเนี่ยน้อยมากๆค่ะ ไปลงมือทำกัน แป้งสาลีบัวแดง 130 กรัม น้ำตาลทราย 100 กรัม เกลือป่น 2 กรัม ผงฟูเศษ1ส่วน3ช้อนชาจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยผงโกโก้ 25 กรัม คนส่วนผสมส่วนนี้ให้เข้ากันก่อนค่ะ แล้วใส่ไข่ไก่เบอร์ 3 3 ฟอง น้ำมันรำข้าว 80 กรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา นมสดจืด 100 ml แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีจนไม่เหลือเม็ดแป้งเลยนะคะ ผสมเข้ากันดีแล้วก็ไปเตรียมใส่หม้อหุงข้าวค่ะ หม้อหุงข้าวนะคะ ให้ทาน้ำมันก่อนบางๆนะ ก้นของหม้อหุงข้าวให้รองด้วยกระดาษไขนะคะ ตอนแกะจะได้แกะง่าย ๆค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้านหน้านะคะ ด้วยเม็ดแอลมอนด์หรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วไปเตรียมใส่หม้อหุงข้าวกัน หม้อหุงข้าวของเบลนะคะ เขาจะเป็นหม้อหุงข้าวดิจิตอลค่ะ มีโหมดอบขนมอบเค้กนะคะ ถ้าบ้านไหนใช้หม้อหุงข้าวธรรมดาก็กดหุงได้ตามปกติเลยนะคะ ใช้เวลา 25-30 นาทีค่ะ ถ้าอบไปแล้วเขาเด้งกลับนะคะ ก็ทิ้งไว้ก่อนสัก 4-5 นาทีนะ แล้วค่อยไปกดใหม่ค่ะทำซ้ำ2รอบ 3 รอบก็สุกแล้วค่ะ ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันนะ สูตรอยู่ในคอมเมนต์ ถ้าใครสนใจหม้อหุงข้าวดิจิตอลของกาบอที่เบลใช้อยู่ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ